เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว RoV ทุกท่านนะครับ ก็อยู่ผมเหมือนเดิม Garren Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูเอฟเฟกต์ของสกิลใหม่คิวเรนซามูไรนะครับว่าเอฟเฟกต์ของมันมันเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับสำหรับสกินนี้ยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าเราจะพาทุกท่านมาดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ของสกิลของมันนั่นเองนะครับเราก็เล่นสายฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหแป๊บหนึ่งช้าละช้าไปละ เออมีคนจะมาดึงป่าด้วยอ่ะเพื่อนช่วยดิ เออมันจะดึงป่ามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ช่วยเพื่อนก่อนดีไหมเนี่ย ผมควรจะฟาร์มก่อนแล้วกัน อือหืออือหือจะดึงไหมเนี่ยจะดึงผมอีกไง โอ้โหเก็บโดนดึงอ่ะเพื่อน มาเลยดิ โอ้โห ตัวนี้แล้วกันเพื่อน นี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เออฟันหนึ่งตัวครับ มันกระตุกกระตุกเลยนะโทรศัพท์อ่ะ ไม่น่าฟาร์มเลยเนี่ย อ้าวโดนอีกแล้ว ไล่เพื่อนไล่ไล่เลยไล่โอ้โหทันไหมเนี่ย ไม่ทันวะ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับฟาร์มต่อไป ผมอาจจะเล่นไม่เข้าตานิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าณตอนนี้ ไม่ค่อยได้มาเล่นเซิร์ฟไทยนะครับฝึกแต่อยู่เซิร์ฟ beta นะครับก็ไปเล่นเซิร์ฟ beta บ่อยมากกว่า ก็ไม่ได้ค่อยฝึกฮีโร่ตัวเก่าๆที่เข้าเซิร์ฟไทยไปแล้วนะครับ เอฟเฟกก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสกินของคิวเรนเอฟเฟกของมันก็เป็นรูปแบบสีแดงนะครับในรูปแบบซามูไรนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บ ฟาร์มต่อไปครับฟาร์มต่อไป ปึ๊บ เพิ่งได้ดาบฟาร์มเลยเนี่ยช้ามาก ใกล้เลเวลสี่ละ อ่า ulti ก่อนแล้วกันนะครับเอา เอช พี ก่อน เอาตรงกลางไม่มีใครมาเลยเนี่ย มานี่มามาก่อนมาก่อน เคลียร์คลิปกลางอีกแล้ว ข้างบนนะครับเป็นจีโอ้โหแวนเฮลซิงเก็บตายแล้วเนี่ย สนใจในป้อมเพื่อนผมไม่ได้ละ ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยคิวเลียนมาว่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาเลยตัวนี้ดิโอ้โหเก็บโดน damage คิวเลียนมาคิวเลียนมาเพื่อนคิวเลียนมา เออ ถอยมาก่อนถอยก่อน โอ้ยเพื่อนถอยก่อนเพื่อนใจเย็น ฟืดฟืดฟันครับฟันให้เพื่อนครับ ตี หืม ถอยครับฟันฟันฟันหนึ่งทีไม่รอดครับไปต่อเลยครับยาว โอ้โหไม่รอดหนึ่งตัวนะครับคิวเลียนไหนละ นี่นี่เพื่อนนี่อยู่นี่หืม เพื่อนจังหวะนี้แหละดันป้อมเลยดันป้อมเลย ดันป้อมต่อเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ในป้อมนี้เราจะได้เปรียบทันทีนะครับ แตกแล้วป้อมโอเคครับเอามังกรต่อเลย มังกรเพื่อนมังกรมังกร ช่วยตีหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมาแล้วอ่ะเพื่อนผมไม่ไหว ตีหน่อย เออหอยมาก่อนครับ เหมือนเขาจะหิวมากฟันฟันฟันครับฟัน ฟันหนึ่งตัวต่อเพื่อนต่อเลยต่อเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันจะค่อยเริ่มได้เปรียบมาแล้ว โทรศัพท์ผมมันกากอะ่ะ มันใช้มานานเนี่ยมันกระตุกนิดนึงนะครับ เอฟเฟกต์นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับ skin นี้ เป็นสีแดงๆ ปึ๊บปึ๊บ ฟาร์มก่อนแล้วกัน เอ๊ะข้างล่างมีประเด็นแล้วอะแป๊บนึงฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ ฟัน นะครับตอนนี้อยู่ที่ rank นะครับในโหมดลง rank ก็อยู่ rank แพลตินัมในเซิร์ฟไทยเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเซิร์ฟไทยมากเท่าไหร่นะครับ มันเล่นแล้วโทรศัพท์มันเด้งออกเองบางครั้งอ่ะ มันก็แพ้ผมก็หัวร้อนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับโทรศัพท์ชอบเด้งอ่ะ เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วว่ะ ฟัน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 ครับ slow ถอยมาก่อนเพื่อนนี่เพื่อนจะตายแล้วนี่นี่ฟันฟันฟันหนึ่งทีไม่รอดครับหายตัวต่อฟันฟันต่อหนึ่งทีครับต่อเลยเพื่อน ต่อหนึ่งทีไม่รอดนะครับเฮ้ยแวน เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย โอ้โหนี่อยู่ตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วเนี่ย ในป้อมเลยเพื่อนในป้อมเลย <laughs> เออจัดไปครับ นิวต่อ เดี๋ยวเอามังกรตัวนี้เสร็จนะครับเราจะไปเอาอ่า ดาซิ บินสอดากอนต่อดีกว่า ไปเลยครับหิวเลือดไปเลย โอ้หิวเล่นอีกแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งบวกเพื่อนอย่าเพิ่งบวกเอามังกรก่อน ช่วยตีหน่อย ผมไม่ไหวนะเนี่ย หิวเลือดก่อนแล้วกัน หิวเลือดแล้วเข้าต่อเลยครับ ก็ถือว่าถูกปรับไม่เยอะนะครับสำหรับคิวเรนตัวนี้ ต้นเกมมันอาจจะถูก drop แล้วนิดนึงครับแต่ว่าในช่วงท้ายเกมก็พังงานเหมือนเดิมสำหรับคิวเรน เพื่อนมาข้างล่างแล้วได้เปรียบก็ดันเลยมา เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย ตันเพื่อนฟันฟันฟันอุ้ยถอยมาก่อน มัน ulti แล้ว ดูดโดนดูดโดนดูด เสีย ulti ไปแล้วเนี่ย เอาป้อมเพื่อนป้อมป้อมป้อมอย่างเดียวครับแพ้ชนะอยู่ที่ป้อมครับ ฟันป้อมครับ ฟันป้อมดีกว่า อย่าโดนดึงเข้าป้อมเนี่ยโดนดึงก็แบบ พลิกได้นะเนี่ยผมว่า โอเคครับฟาร์มต่อดีกว่าเพื่อนกลับถอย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 เลยถอยเลย ขอฟาร์มต่อดีกว่า เอาเอาเอาแป๊บนึง ยี่สิบบาท ได้ดาบฟาร์มแล้วต่อไปก็คิดที่ข้อนะครับ ข้างบนเหมือนยีบีเดนแล้วอ่ะดูดิ โอ้โหต้องไปแจมแล้วแบบนี้ เอาแล้วครับตอนนี้บวกกันแล้ว ไม่แคล้วกันแล้วครับฟันเข้าไปครับฟันหนึ่งทีโอ้โหโดนดูด โดนดูดเพื่อนคิวเลี้ยงเอาคิวเลี้ยงก่อนคิวเลี้ยงก่อนปึ๊บหนึ่งตัวครับหายตัวต่อ ไล่ยาวๆครับสองตัว สามตัวครับแฮตทริกแฮตทริก ปึ๊บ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  quad kill โอ้โหมาแล้วครับ ultimate เริ่มมาแล้วเอ็นเลยเพื่อน จัดเข้าป้อมใหญ่เลยมา เนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่ม late game แล้วตอนนี้ เอาป้อมต่อเลยครับยาวไปครับยาวไป เอ็นได้ไหมเพื่อนเอ็นได้ไหมเอาดิ น่าจะไม่ได้ผมว่าถอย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  ถอยถอยก่อนถอยก่อน เอามังกรต่อดีกว่าครับ เพื่อนช่วยตีมังกรหน่อยมังกรมังกร เดี๋ยวได้เอามิอาร์มนะครับเราจะไปเอาคองดีกว่าน่าจะได้แล้วคองไฟคองอ่ะ อย่าเพิ่งไปเสียตอนนี้นะถอยมาก่อน stack ฟาร์มยังเก็บไม่เต็มเลยเนี่ย อืมเอาโดนอีกแล้วผมว่าแล้วเอาดิ โอ้โหพลิกได้เลยเนี่ย บอกแล้วอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าสองตัวแล้วนี่ผมว่าเริ่มลางไม่ดีละ ฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเคครับชิ้นต่อไปออมมี่อาร์ม ตอนนี้ผมมือผมยิกยิกยิกแล้วเนี่ย ฟันครับ ปาดปาดปาด ถอยมาก่อนโอ้โดนดูด สวยแบบนี้สวยดิครับสวยดิสวยดิแบบนี้สวยครับ สโลโอ้โหโดนดึงโอ้โหเก็บไป ถ้าโดนดึงเมื่อกี้ผมจบแล้วเนี่ยเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้โดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะโดนแล้วเอาฟันต่อฟันฟันฟันสโลครับตีหนึ่งทีหายตัวมาก่อน ปุ๊บฟันหนึ่งทีครับหายตัวมาเออ จะไปครับ อือหือ โอ้คิวเลนคิวเลนตี ตี ตีโอ้โหแลกกันไปนะครับไม่น่าเลยอะ น่าจะหายตัวก่อนเมื่อกี้เอาป้อมให้ได้เลยเพื่อน โอ้นิดเดียวนิดเดียว โอ้โห ทีมผมไม่ออไปคิดทางออได้เปรียบนะเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว มาเอามังกรต่อดีกว่าครับ น่าจะได้เปรียบแล้วตอนนี้ เอามังกรเสร็จถ้าได้ฆ่าเขาได้ตัวหนึ่งนะครับเราน่าจะไปเอาของได้ละ เพราะว่าเขาคงไม่กล้าเข้ามาหรอกเพื่อนขอ เอามาละโอเค ไปครับ เฮ้ยบวกแล้วว่ะ เฮ้ยบวกแล้ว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 ไปเพื่อนไปไปเลยไปเลย โอ้โห โอ้ยโดนดูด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 อือหือ เสียฟรีเลยเนี่ยโดนดูดโดนชื่อเขาเยอะมากอ่ะ ฟัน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 ครับฟันสโลครับฟันสโลตายหนึ่งทีไปต่อครับ ป้อมกลางเพื่อนป้อมกลางป้อมกลาง เมื่อกี้ผ้าโดนดูดอะ ต่อครับฟัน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 โอ้ยหายตัวไปเลยครับเพื่อเป็นพีรัวๆปึ๊บ ตีป้อมต่อครับตีป้อมต่อ ตีป้อมก่อนป้อมก่อนครับ อุ้ยฟันไม่ได้ว่ะหืมเก็บตาย โอ้จะตายแล้ว ถอยเพื่อนถอยถอยเดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพลิกถอยเลยถอยเลย น่าจะไม่รอดเลยครับ เดี๋ยวเราก็มาเฝ้าคลองดีกว่า เดี๋ยวฟันคีบก่อนดีกว่าปึ๊บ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  การเข้ามานะครับเราจะได้มองเห็น โอเคครับชิ้นต่อไปก็เป็นในส่วนของตาและเกิดใหม่ ชิ้นต่อไปก็ต้องเป็นคองนะครับต้องเอาคองก่อนเฮ้ย ตามหาแวนก่อนแป๊บนึง เหลืออีกป้อมหนึ่งอ่ะเราจะได้เปรียบเลยเนี่ย ปึ๊บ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 ฟันเอ้ยแวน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  แวนครับอือหือ อือหือเหมือนเขาจะรู้นะครับ มาการทีมเลยเนี่ย เฮ้ยโดนแล้วว่ะ เฮ้ยโดนแล้วเพื่อนไม่ครบไม่ครบเพื่อนถอยถอย ถอยไม่ได้เอาบวกก็บวกมามาบวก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 ไปครับหนึ่งตัว จัดต่อครับปึ๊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 บหืมโอ้ยโดนดึงโดนดึงถอยมาก่อนโอ้โห ไม่ครบอ่ะทีมไม่ครบอ่ะ เอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเออแต่ตายตายเพื่อนต่อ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 หายตัวครับฟันต่อครับฟึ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 บฟันต่อครับอันวินวอล์กมาครับ ปึ๊บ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  ต่อเพื่อนต่อเลยต่อเลยตาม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  ฟัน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  ฟัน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 หนึ่งทีวินวอล์กมาต่อครับหายตัวเออ เอาป้อมเพื่อนป้อมเออนะครับเริ่มมาเริ่มมาละทีมเราเริ่มจะออแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อกี้มันเสียเปรียบอะไม่ได้ออโอ้ยโดนว่ะเฮ้ยเพื่อนโดนโอ้โหมีเกิดใหม่ครับไม่เป็นไรนะครับฟันต่อฟึบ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 ถอยมาครับหืม เพิ่มเลือดนะครับแวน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  ฟึบฟันฟันครับแล้วออกมาต่อแล้วก็ไปเลยครับเอ็นเลยเอ็นเลยครับเอ็นเลยเพื่อน เอ็นเลยครับแบบนี้น่าจะจบแล้วนะครับแมตช์นี้นะครับก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับสำหรับ skin ใหม่ของคิวเดนก็เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับวันนี้ผม Garren Gamer นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาดูครับจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า ใครอยู่เซิร์ฟไทยนะครับ add มาได้เพราะว่าผมไม่มีทีมอะตอนเนี้ย เวลาลง rank ก็อาจจะลงคนเดียวนะครับไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเพราะว่าผมไม่ค่อยประจำเซิร์ฟไทยอ่ะ